เช่
หมามาวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้หนีลูกมา
หนีพี่เบมน้องวาเช่น้องเบลลี่มา เพื่อที่จะมากิน
ใช่ ซูชิโร
ซูชิโร่ที่ไอคอนสยามใช่ไหมครับ
ใช่ ยูจีนะคะ
ยู จี โอเคไป นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ เรายังไม่เคยกินนะซูชิโร ซูชิสายพานใช่ไหมหมอมา
ใช่
อ่าไปไปนี่เมนูช่วงโปรเปิดร้านนะครับหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนี่ราคา
สามารถเข้าได้เลยค่ะโอเคได้เลยค่ะ
ว้าว เราจะเข้าไปเลยใช่ไหมหมอมา
เอาเลยเอาเลย
ไปเลยครับ นี่เขามีวิธีการต้อนรับลูกค้าเข้าร้านด้วยนะ โอ้ ร้านใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ซูชิสายพาน
โต๊ะสิบเอ็ดเชิญครับคุณลูกค้า
โอ้ เรานั่งโต๊ะส่วนตัวเลยครับ ได้โต๊ะส่วนตัวเลยหมอมะ
ครับ
ซูชิโร่ต้อนรับครับขออนุญาตนะครับไม่ทราบคุณลูกค้าเคยมาใช้บริการยังครับ
ค่ะ ยังค่ะ
ยังไม่เคยนะครับผมขออนุญาตนำการสั่งอาหารเพิ่มเติมครับคุณลูกค้า
นี่
ค่ะ
สาธิตด้วย
ร้านเราเป็นซูชิสองสายพานนะครับคุณลูกค้าซูชิสายพานด้านล่างคุณลูกค้าสามารถหยิบทานได้เลยนะครับเมื่อหยิบมาสายพานแล้วคุณลูกค้าไม่สามารถวางคืนบนสายพานได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สายพานด้านล่างจะมีวาซาบิเป็นซองจะมาในถ้วยลายเอ่อลายไม้ไผ่นะครับและจะมีเกลือมาในรูปแบบตะกร้าเป็นซองเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีถ้วยซากุระสีดำคุณลูกค้าสามารถนำฝาครอบซูชิวางคืนบนในสายพานได้นะครับโดยฝาด้วยถ้วยสีดำนะครับวางคืนส่วนสายพานด้านบนนะครับคุณลูกค้าสามารถสั่งผ่านหน้าจอแท็บเล็ตได้นะครับสูงสุดสี่ออเดอร์ต่อหนึ่งครั้งเมื่อออเดอร์มาแล้วรบกวนคุณลูกค้านำลงจากสายพานนะครับไม่งั้นออเดอร์ต่อไปจะมาไม่ได้นะครับทางด้านเครื่องดื่ม
ค่ะ
refill คุณลูกค้าสามารถสั่งผ่านหน้าจอแท็บเล็ตได้เช่นกันนะครับตรงปุ่มที่มีคำว่าของหวานและเครื่องดื่มนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีน้องพนักงานนำแก้วมาให้คุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าสามารถนำไปเติมด้านหน้าได้นะครับถ้าคุณลูกค้าก็เรียกพนักงานคิดเงินที่โต๊ะหรือต้องการอะไรเพิ่มเติมกดปุ่มสีเหลืองนะครับหน้าจอแท็บเล็ตด้านขวาล่างนะครับจะมีน้องพนักงานมาหาคุณลูกค้าที่โต๊ะนะครับเพื่อคิดเงินที่โต๊ะนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ทางร้านเรามีบริการชาเขียวร้อนฟรีนะครับผงชาเขียวร้อนอยู่ข้างๆแท็บเล็ตนะครับและมีก๊อกน้ำร้อนคุณลูกค้าสามารถชงดื่มได้เลยนะครับระวังนิดนึงนะครับน้ำจะร้อนมากนะครับคุณลูกค้า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อันนี้คือซอสโชยุนะครับทานกับซูชิทั่วไปนะครับอันนี้คือซอสหวานอามาเรตทานกับซูชิข้าวหน้าปลาไหล
อันนี้ตะกี้พี่เขาก็ได้แนะนำวิธีการรับประทานซูชิสายพานที่นี่นะครับ
ใช่
ตะกี้ฟังทันบ้างไหม
เข้าใจหน่อยหนึ่ง
<laughs> ไม่ค่อยทันนะแล้วนี่เขาตะกี้มีแนะนำน้ำจิ้มอะไรบ้างครับ
โชยุ
อันนี้เป็นโชยุ
โชยุ
น้ำจิ้มโชยุใช่ไหมร้านนี้อะไรครับ
ใช่ อันนี้น้ำจิ้มหวานใส่กับปลาไหล
อ๋อน้ำจิ้มราดปลาไหลอันนี้อ่านี่ไงมีรูปปลาไหลร้านนี้อะไรครับ
อ่า ใช่ อันนี้ขิงค่ะ
อ๋อขิงดองอ่าโอเค
ใช่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
อันนี้คือผงชาเขียวอันนี้ฟรีนะฟรีนะ
อ๋อ
อ่าแล้วเสร็จ
นี่คือน้ำของผงชาเขียว
อันนี้ผงชาเขียว
ผงชาเขียวไว้ทำเป็นน้ำน้ำชา
ค่ะเนี่ยอันนี้น้ำร้อน
อ๋อนี่มีน้ำร้อนตรงนี้ก๊อกน้ำ
ใช่แต่เขาว่าร้อนมากนะ
อ๋อร้อนมากต้องระวังนะครับอันนี้
ใช่ ใช่
ไหนมามาสาธิตการชงดูเลยแล้วกัน
อ่ะ
โอ้ใส่เยอะระวังเข้มไปนะ
เอาเข้มไหมเอาเข้มไหม <laughs> เอาเลยนะ
เอาเลย
เอาเลยนะ
โอ้นี่น้ำร้อนมากเลยนะควันขึ้นเลยนะ
ใช่ เราก็ยังไม่เคยมาทานนะ
ว้าวไหนพอก่อนพอก่อนชิมดูชิมดู เป็นไงบ้างครับ นี่ชาชงเองนะชาเขียว
หอมนะ หอมชาเขียวมากเลย
หอมอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอ้เขียวปีเลยครับ หอมอยู่ใช่ไหมแบบตำรับญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่อร่อยอร่อย
อืมมานี่เดี๋ยวมามาจะกดสั่งผ่าน iPad ก่อนนะ
อันนี้ไหม
อันนี้อะไรครับ มากุโร่สามชนิดโอ้เป็นสามชนิดโอเคร้อยร้อยยี่สิบบาทขอที่หนึ่งครับ
เอาแบบ อีกหนึ่งเดี๋ยวมาจะกินเส้นนะ
อ่า
มาจะกินอย่างนี้
โอ้นี่อะไรราเมงอ๋อราเมงซุปปลามากุโร่
นะ
อ่าได้เลยครับ
แล้วก็เอาของทำเล่นสักนิดหนึ่ง
โอ้นี่เมนูทานเล่น
ตึ๊บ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 เอาเป็นกุ้งดีกว่าอันนี้
นี่
แล้วก็เอาอะไรอีกดีเนาะตึ๊บซุปเส้นนี่ เอาเนี่ยไหม
สลัดทูน่ามากุโระยุเกะ
หรือว่าจะเปลี่ยนเอง เด็กอันนี้ไหมเอามาอันนี้เข้าไปแล้ว เมนูอันนี้เออเอานี้ป่ะ
อันนี้ก็ได้ครับปลาหมึก
อันนี้นะ
อืม
โอเคสั่งอาหารเลยนะ
สั่งเลย
ปึ๊บ โอเค
อ่าอันนี้แบบสั่งผ่าน iPad นะครับหมาย
ใช่เขาจะมาด้านบนนี้นะ
แล้วเดี๋ยว อ่านี่อันนี้จะเป็นสายพานเฉพาะของโต๊ะเรานะเขาจะไหลมาทางนี้เอง อ่าแล้วก็จะหยุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ เราจะกินอะไรตรงนี้เราก็หยิบได้เลยนะ
หยิบเลยใช่
อ่า มาม่าจะมาม่าจะกินอะไรครับ
อันนี้มามากินไม่ได้สักอย่าง
<laughs> มาม่าไม่กินปลาดิบนะแต่ป๊ากิน
ใช่ เออ
นี่เดี๋ยวป๊าเอานี่ก่อนกุ้งกุ้ง
อ่า
หยิบแล้ว ว้าวนี่
ปื๊ส
นี่กุ้งนี้อร่อยมากหวานหวาน โอ้ นี่กุ้งทอดครับเห็นไหม ว้าวน่ากินน่ากิน นี่วาซาบิเราก็สามารถหยิบตรงนี้ได้นะครับอันนี้กับเกลือใช่ไหม โอ้นี่ราเมงเรามาว้าว
ว้าว
หม้อน่ารักมากเลย โอ้เปิดดูหน่อยมาไหม
อุ้ยกดอย่างนี้หรือเปล่า อุ้ยฝั่งนี้ปิดฝาดิอุ้ยอือหือ
อ๋อเปิดสองฝั่งนะ โอ้ ราเมงอันนี้หมูชาชูใช่ไหมหมามะโอ้ร้อนเลยน่ากินมาก
ใช่ใช่ กินเลยกินเลยกินเลย
นี่เดี๋ยวเรากินกันก่อนนะอ่าแล้วจานแต่ละสีมันจะคนละราคาด้วยนะครับ
ใช่
นี่ราคา สีแดงสี่สิบสีเงินหกสิบ สีทองแปดสิบแล้วก็สีดำร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบนี่คือแพงสุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่านี่ของเรามีสีดำจานหนึ่งมานะนี่ดูลายปลาน่ากินมาก มากินกันก่อนเลยนะ นี่ป๋ากินหินอ่อนก่อนเลย อืม เนื้อปลานุ่มมากครับ ฟินเลยอ่ะน้ำสีเขียว เยี่ยมอร่อย เป็นไงบ้างหม่าม้าราเมงอร่อยไหม
อร่อย
แล้วหมูชาชูกินไปหมดแล้วเหรอ
อันนี้มันนะกินไม่ได้
อ๋อ กินเนื้อ มันไม่ได้กินใช่ไหมแต่ตะกี้ว่าป้าชิมน้ำรสชาติเข้มข้นอร่อยดีนะ
ได้กินแต่เนื้อไป ใช่
เออรสชาติอร่อยมากเลย นี่เราจะกินกุ้งนี้แล้วนะ กุ้งนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะตอนที่เราไปเที่ยวเราจะเห็นเขาขายราคาไม่ค่อยแพงนะอร่อยมาก อืม เนื้อนุ่มฉ่ำมาก น้ำจิ้มกระเด็นหรอ นี่มามากินข้าวหน้าปลาไหลได้นะอันนี้อันนี้สุกครับ
สุกแล้ว
อืมอร่อยไหม
อืม อร่อยอยู่
ข้าวหน้าปลาไหลอันนี้สีเงินนะครับสีเงินมันจะหกสิบบาท
ค่ะ
นี่อันนี้ปลามาไดครับเนื้อขาวๆ อืม เนื้อปลามันจะเหนียวเหนียวนิดนึงครับแต่ก็นุ่มอยู่อร่อยอยู่ครับ นี่ตะกี้เอาป้ารอสายพานอันเนี้ย มันไม่มาสักทีโดนหยิบไปหมดก่อนเลยเดี๋ยวป้าจะสั่ง ปูซูไวคานิกุนกังกับมันปูนะครับนี่ คำละสี่สิบนะได้สองชิ้นจานหนึ่งก็แปดสิบบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้เขามาส่ง อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ นี่มาแล้วมันปูมันปู น่ากินมาก นี่เดี๋ยวเรามากินปูมันปูแล้วครับ อืม สาหร่ายหอมมากอืม สาหร่ายที่ห่อ แล้วก็มีกลิ่นปูมันปูด้วย อร่อยดีอ่ะโหดูมากินกุ้งทอดไปเกือบหมดแล้วครับตะกี้ป้ากินไปตัวหนึ่งอร่อยนะ
อร่อย
มันกินได้ทั้งตัวนะครับเปลือกก็กินได้นะมันจะ
เป็นมาม่า
คล้ายๆเนี่ยปูนิ่มอ่ะ
ใช่
แต่มาม่าไม่กินเปลือกนะแต่ป้ากิน
ไม่กินเปลือกอ่า
ป้าป้ากินไปทั้งตัวเลยมันนิ่ม นี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่จะ สมมติถ้าพี่บีมน้องปอเช่น้องเบลลี่มาเผื่อจะได้ทานได้ไม่กินปลาดิบกันเนาะ
ใช่ อือฮะ
อ่าเรามาดูว่ามีอะไร
อ่าอันนี้เป็นเนื้อใช่ป่ะ
อ่านี่ปลาดิบ
อันนี้ของดิบเนี่ยของดิบ
อ่า
อันนี้ของบนไฟอ่าแต่ว่าจะกินอยู่หน้านี้อ่าเห็นไหม
นี่ อันนี้จะเป็นพวกของสุกนะ
ใช่
มีเนื้อคารุบิซอสเกลือแฮมเบอร์กไก่กรอบนี่ไก่กรอบ spicy อ่าแล้วก็มีไข่หวานด้วยนะเด็กๆจะชอบนะ
อือฮะ
แล้วก็นี่ครับมีเทมปุระ คานิคาเมะคานิคาเมะกับหัวหอม อ่านี้เด็กๆจะกินได้นี่โดยเฉพาะไข่กรอบไข่หวาน
อืม
นี่มีไก่ spicy อ่าไหนมาม่าจะสั่งไหม
เอามาชิมอันนี้ก่อน
อ่าเอามาชิมดูหน่อย
ชิมสปาเกตตี้แล้วก็ชิมเฮมเบอร์กดูโอเคป่ะป๊าป๊าชิมด้วยไหม
โอเค ได้ได้
อ่า
เนี่ยป้าเอานี้ด้วยเนื้อ
โอเค สั่งเลยนะคะ
อ่าสั่งเลยครับ
หน้าจอแท็บเล็ตได้นะครับสูงสุดสี่ออเดอร์ต่อหนึ่งครั้ง เมื่อออเดอร์มาแล้วรบกวนคุณลูกค้านำจากสายพานนะครับแนะนำต่อไปมาไม่ได้นะครับทางด้านเครื่องดื่ม refill คุณลูกค้าสามารถกดสั่งได้จากหน้าจอแท็บเล็ตเช่นกันนะครับเดี๋ยวจะมีน้องพนักงานนำแก้วมาให้คุณลูกค้าสามารถนำไปดื่มด้านหน้าได้นะครับถ้าคุณลูกค้าต้องการพนักงานหรือต้องการเพิ่ม
นี่อันนี้ที่เราสั่งมานะครับที่เด็กสามารถกินได้นะ มีเนื้อย่างแล้วก็ไก่กรอบ spicy นี่แฮมเบอร์ก อันนี้มันแบบไม่ spicy ก็มีนะเป็นไก่กรอบธรรมดาครับ อ่านี่ โอ้แล้วดูมากินอะไรครับเนี่ย
ขิงดอง
ขิงดองโอ้โหกินไปสองจานแล้วหมามาแต่อร่อยดีนะขิงเขาขิงเขาอ่อนไม่แก่หมามากินไปครึ่งถ้วยแล้วมั้งเนี่ย
อร่อย
ดูดิหายไปครึ่งถ้วยเลยอ่ะหมามากินขิงดองเยอะมาก นี่เดี๋ยวกินเนื้อดูนะว่ารสชาติเป็นไงตะกี้กินไปชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะบอก อืม เนื้อหอมครับ คล้ายๆเนื้อเนี่ยลาบน้ำตกบ้านเรา แต่เนื้ออร่อยนะเนื้อหอม อร่อยดี นี่ไก่ทอดสไปซี่ อืม ชิ้นมันใหญ่ครับติดปาก แต่ซอสไม่ค่อยเผ็ดมากนะเด็กกินได้ อร่อยอยู่ นี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูทานเล่นเขาหน่อยครับ อันนี้เราไม่สั่งแล้วนะ อ่านี่มีไข่ตุ๋นเฮ้ยมีไข่ตุ๋นแบบเย็นด้วยอะมามะ
อืม
อ่าเท่มากเลย อ๋อมีพวกนี้ด้วยน้ำจิ้มมายองเนส นี่เดี๋ยวเราลองสั่งอันนี้น้องเบลลี่ชอบกินไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเขาดูน่ากินนะเจ็ดสิบบาท อ่าสั่งแล้ว
อือหือ
ตะกี้เราจากที่เราสั่งมันมีพวกกุ้งอะไรพวกเนื้ออยู่ข้างบนนะแต่นี่มาแล้วไม่มีนะ
มันแอบอยู่ข้างในนี่เปล่า
อ่าน่าจะอยู่ข้างในหมาม่าลองคนลงไปหน่อยครับ
เฮ้ยมีมีมี
มีใช่ไหมตักขึ้นมาดูเลยครับ
เดี๋ยวจะไม่สวยนะเห็นป่ะ
อ๋อนี่อุ้ยหอยหูตัวเบลเริ่มเลย
หอย อุ้ย ใหญ่
หอยใหญ่แล้วมีกุ้งไหม
<laughs> มีก่อนเนอะเนอะเนอะ มีแต่กุ้งเล็กจิตจิ๋งเดียว
โอ้โหแต่หอยใหญ่มาก
เดี๋ยวนี่ใหญ่มากอ่ะดูดิ
อ่านี่ถ้วยนี้ถ้วยนี้เจ็ดสิบบาทนะ
ดู โอ้
หอยบอลลุ่มเลย แต่นี่มาชิมแล้วอร่อยไหมแต่ไข่
อร่อยนุ่มมาก
นุ่มใช่ไหมอืม
นุ่ม
นี่น้องเบลลี่กินได้นะนี่
ใช่
อ่านี่วันนี้เราอิ่มแล้วนะครับนี่ทั้งหมดที่เรากินนะ จะมีสีดำหนึ่งจานสีทองสามจาน สีเงินสามจานแล้วก็สีแดงห้าจาน
ห้า
แล้วก็มีราเมงหม่ามะกุ้งทอดแล้วก็ไข่ตุ๋นนะครับนี่ทั้งหมดที่เรากิน
ไข่
กินไปประมาณเท่าไหร่ครับหม่ามะ
ประมาณพันหนึ่ง
ประมาณพันหน่อยๆอ่ะเนาะอ่านี่อิ่มแล้วนะครับนี่จริงๆอาจจะดูว่าแพงนะ
ใช่ ใช่
แต่ทีนี้พอเรามาคิดเป็น แบบมื้อหนึ่งอ่ะก็ประมาณพันหนึ่งถ้าสำหรับกินซูชิก็ถือว่าไม่ไม่สูงมากนะครับอ่ากินที่เรากินไหวนะกินที่เรามีจ่ายด้วยนะ
ใช่
<laughs> เดี๋ยวถ้าเกิด เนี่ยอย่างสีดำมันจะแพงนิดนึงนะมันจะจานละร้อยยี่สิบเนาะอ่าแต่ว่าป๊าป๊าก็กินไปจานเดียวนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะกินพวกนี้อ่าสีแดงอาจจะถูก
อืม
สีแดงแค่สี่สิบบาทเอง
สี่สิบ
นี่แล้วสมมุติถ้าเกิดใครไม่อยากมารอตรงเนี้ย
อ่า
อย่างของเราได้นั่งโต๊ะท้าย เราก็จะโดนเขาหยิบไปก่อนนะ
อ่า
อย่างบางอย่างที่เราอยากกินแล้ว เราไม่ได้มาตรงสายพานนะ เราก็สามารถสั่งตรงนี้ได้นะครับ
อ่า อ่า
ทุกอย่างมีมีบนสายพานหมดนะ เมนูตรงเนี้ย
อืม
เราสั่งแล้วก็เขาก็จะส่งมาที่สายพานส่วนตัวของเราเอง อ่า เราไม่จำเป็นต้องรอสายพานมานะ อ่า โอเค แล้วก็น้ำชานี้เขาให้เราฟรีเนาะ ก็คือมีผงชงชาเนี่ยมีน้ำร้อนให้เติมฟรีตลอด
ร้อนใช่
หรือว่าใครจะกินเป็นน้ำก็ได้นะ เขามีแบบเป็นบุฟเฟ่ต์
นี่นี่นี่ refill
อ่า refill นี่
สี่สิบบาท
อ่า มีน้ำอัดลมสี่สิบบาท
อืม
โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันดูว่าเรากินไปทั้งหมดเท่าไหร่ ไปกันครับ นี่ตรงนี้มีให้กดเรียกพนักงานเช็คบิลนะตะกี้เรากดเรียกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขามาเช็คบิล นี่พนักงานมาเช็คบิลที่โต๊ะนะครับ เราเรียงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ตะกี้พนักงานมาตรวจเช็คหมดแล้วนะครับ เขาก็จะเอา บาร์โค้ดนี่นะสแกนเข้าเครื่องเขาแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คที่ เคาน์เตอร์ชำระเงินอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบัตรสะสมแต้มเนาะ
ขอบคุณค่ะ ใช่
ทุก สี่ร้อย บาทจะได้แต้มหนึ่งดวง
ใช่ค่ะ
อ่าต่อคนต่อหนึ่งคนนะครับเพื่อที่จะมาแลกของรางวัลด้านหลัง
ต่อหนึ่งท่านนะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า โอเค ไป ทั้งหมดเท่าไหร่ครับหมอมะ
ซูชิโร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ